สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone นะครับผมวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสุ่มดวงอีกแล้ว วันนี้ผมมา กับปืนที่มีชื่อว่า MP7 เดี๋ยวให้แม่งบั๊กไอเวนได้โอเคผมใช้จอยก่อนก็ได้ โอเค ผมมากับปืนที่มีชื่อว่า MP7 แล้วการแต่งของผมก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้แหละ squad เนี่ย ผมจะเป็น Don't Fall นะครับ ผมคิดว่าถ้าผมเล่นกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนมันจะไปลงที่ไม่ค่อยมีคน ใช่ไหมแล้วผมก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็มันไม่มีคนแล้วก็น่าจะได้ฟาร์มเป็น Minecraft เลยแหละ ไม่ต้องมี squad แหละนะครับผมลงแม่งคนเดียวเลยนะครับผมถึงมี squad แต่ squad มันก็ไม่ลงกับกูหรอกนะครับผม มา ลงไหนกันดีวะ ผมไปตรงนู้นแล้วกันนะ ตรงนู้นตรงไหนไม่รู้หรอกนะครับผมแต่ผมรู้แล้ว ตรงนู้นก็คือตรงนี้ไง ผมว่าน่าจะมีคนนะแถวเนี้ย มีแน่นอน หรือเปล่าวะ จบไปกวก กูกำลังอวดปืนอยู่เลย มาจากไหนก็ไม่รู้ อุ๊ย มีคนเล็ง ก็แตกไป เฮ้ย ผมควรจะออกจากที่นี่ ใช่ กี่คนแม่งเยอะจัดๆเลย เฮ้ย กูยิงไก่นู่นไอ้นี่ก็มา มึงพวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แน่นอนเลยครับผมตีเดียวกันแบบนี้ เฮ้ยโอเค โอเค โอเค ยอมให้ก่อน ยอมให้ก่อน กวกแตกไป กวกแตกไป เกือบตายเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเกาะเลย บ้าจริง ไอเวนี่อีกแล้วปะโถ โอ้ตีมันมา ตีมันมา โอ้โห กูกำลังจะยิงหน้าเพื่อนมึงเลย ผมจะรอเดสไซเลนผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยวิ่งไป จะได้เก็บเสียง Let's go.
ตายไปกวก เพื่อนมึงอยู่ไหน เพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหนกรวก หลังไอ้โง่ หลัง หลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไอ้โง่ข้างหน้าไอ้โง่ ปืนลูกซองเหี้ยนี่อย่างโกงเลยโอ้ยมีทั้งคน ข้างบนมีทั้งคนข้างล่าง อุ้ย ไอ้บ้าที่ไหนเล็งกู ฮ่าไอ้โง่เอ้ยอยากจะยิงกูมากมั้ง ตกลงมาตายซะ ผมเอาแบบว่าตอบสนองมาครับผมเมื่อมีคนเล็งผม ผมก็เลยรู้ว่ามันเล็งมาจากทางไหน เป็นอะไรที่ดีมากแบบนี้ ซึ่งกูก็ไม่มีโกดไง เขา UAV ก็เห็นกูเต็มที่เลยไง ใช่ มันก็ต้องแลกกันเนาะ อุ๊ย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  อุ๊ย อุ๊ย ใครอะ มันเยอะไปหมดอะผมเกินไปแล้ว ผมว่ามันเกินที่ผมควรเล่นได้เล่นวะ ผมเล่นเกินไปแล้ววะ เนี่ยมัน UAV อะทุกคน มันเห็นผมแน่เลยวะ กูว่าเกินไป เมื่อกี้กูน่าจะเปลี่ยนเป็นลูกซองปะโถ โอเค ไม่เป็นไร อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มากับเพื่อน3ตัว กูถามจริง 3คนยังยิงกูนานขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> กูจู้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอเคครับผม เจอใครน่ะ ไม่ไง ใครน่ะ ใครน่ะ วู้ ไปก่อนเว้ย อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห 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 ไอ้กัวมึงมาจากไหนวะเนี่ย
Let's go.
กูได้พักบ้าง บ้าง ให้กูได้พักบ้าง <laughs> มึงมาตามเพื่อนมึงเลยปะเนี่ย ไอ้เวร โอ้โห ถืออีโต้มาหวดกู โอเค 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 เมื่อกี้มันอะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้มีทั้ง RPG มีทั้งเฮลิคอปเตอร์ นู่นนี่นั่น โอ้ โห โห ใครเลงกูเนี่ย โอ้ โห กูเห็นตีน ว้า ไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็เพิ่งลงมา ถามจริงให้กูได้พักบ้างไหม กูได้พักอะไรไปอยู่เฉยๆบ้างวะ โอเค แต่ว่าเป็นอะไรก็สนุกดีครับผม ผมไม่สนใจเงินแล้วแบบผมสนใจฆ่าอย่างเดียวอะทุกคน แล้วผมก็ตายไปว่ะ ตายช่างมันครับผม ชีวิตเรา มาจากไหนเนี่ยกัว โอ้โห ปั๊มเกาะกันเลย ตกใจเลยเมื่อกี้ไอ้น่ากลัว มันยิงคนอยู่ตรงนู้น โอเค ยังไกลจากเรา ว้าว ชิล แม่ง ฮอเฮียอะไรเสียงอย่างดัง เฮียอะไรเนี่ยลอยฮอมันไปก่อน ผมคิดว่าผมออกไปไม่ได้วะดูดิฮอแม่งยิงรัวๆเลย โอเค ไปได้ละ อย่านะ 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 อย่ายิงกูนะ ทั้งเครื่องบินทั้งคน ไอ้เหี้ย ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันยิงใครไม่ตายเนี่ย มึงใส่อะไรมาวะน่ะ ใส่มาระยะไกลหรือเปล่าวะเนี่ย
On station.
ถ้ากู MP7 ตายแล้วน่ะ ไอ้เหี้ย มึงใส่แต่งลูกซองมายิงระยะไกลหรือยังไงวะนะ คนแปลกแหวกแนวจริง อุ๊ยลูกซองไฟ ตาย วู้วู้ อย่า รอมึงอยู่แล้ว รู้ว่ามึงต้องมา โอเค โอ้ยเยอะไปหมดเลย อู้ MP5 สีทอง ขอบคุณ มาได้ไงเนี่ย เห็นไหมลูกซองมึงมันกากไอ้เหี้ย กูบอกแล้วว่าลูกซองมึงมันกาก เมื่อกี้มันยิงลูกซองเต็มที่เลยเหี้ยมันไม่ตาย บอกแล้วว่าลูกซองมึงมันกากไอ้เหี้ยยิงใครเขาระยะใกล้ไม่ตายเลยเพื่อนเอ้ยคนไปแต่งใหม่เนาะ ผมเก็บลูกซองจากไอ้นั่นมาแล้วก็ยิงใครใกล้ๆไม่ตายด้วย โอ้โห ยิงไล่เฉยเพื่อน จบละ <laughs> เป็นอะไรที่บวกมันดีครับ <laughs> สนุกดีสนุกดีผมไม่แคร์เงินอยู่แล้วผมแคร์ยิงว่ะ โอเคว่ะ <sighs> ได้ไปเท่าไหร่13 คิวครับถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ใช่ไหมล่ะก็พอจะได้ใช่ไหม อู้ได้แม็กแล้ว เย้เย้เย้ เราไปดู MP7 ใส่แม็กกันครับทุกคน เสียงอะไรวะระเบิดโอ้ เอาละครับผม โอ้ได้เป็นแบบนี้มานะครับผม แต่ผมคิดว่าแบบนี้ไม่น่าจะเก่งเท่าแบบนี้นะครับผมแบบนี้เก่งกว่า ได้แม็กมาแล้ว50 นัด โอ้ my god control ยากกว่าเดิม โอ้ แล้วไงอะไม่แคร์อยู่แล้วเอา perk ออกเลยเดี๋ยวนี้เลย อันนี้อะไรเนี่ย หุย โอเคครับผมไม่เอาเลยครับผมช่างหัวแม่งแม็กไอเวนกูเอา <laughs> damage ไอ้เหี้ย damage เพิ่ม เจ๋งโอเคได้แบบ dragon มา เจ๋งดีเท่ดี โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้วันไหนวันหนึ่งผมจะมาเล่น MP7 อีกนะครับผมเพราะว่ามันได้ของแต่งแบบนี้ไง เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เสีย